อ้าวสวัสดี สวัสดีน้องๆหลานๆและเพื่อนที่รัก ที่จะเรียนอยากเรียนรู้เรื่องการทำไฟเบอร์ ไฟเบอร์อ้าว ว่างเว้นมาสองวันสามวัน เพราะว่ามัวแต่ไป ทำคลิปส่งให้ทางไลน์อีก ที่ที่เขาเรียนทางไลน์ ที่หลายๆคนก็เรียนทางไลน์ตอนนี้ก็ประมาณสิบกว่าคนนะนะ สิบกว่าคนที่เรียนอยู่ ทีนี้เรียนทางไลน์เนี่ยก็ไม่ได้เรียนแบบ แบบเป็นกลุ่มเนี่ยมันไม่ได้เป็นกลุ่มไม่ได้เป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม เรียงว่าใครมาจะเรียนบางคนจะเรียนสปีดโบ๊ทบางคนจะเรียนสำเภา บางคนจะเรียนอ่า เรือประมงบางคนก็จะเรียนเรือทักอะไรอย่างเงี้ย มันก็สอนไปคนละแนว บางที ผู้ฝึกเขาก็ส่งไลน์มาถาม อ้าวมาถามปั๊บอธิบายกันไปก็ต้องคือเข้าไปเข้าโปรแกรมเพน อ่าทำรูป วิดีโอทัศน์อะไรส่งก็ส่งให้เขาไปอะไรแบบเนี้ยนะ ก็ เว้นว่างไปสองสามวัน เอาโอเคเราจะมาต่อ มาต่อถึงขั้นตอน ต่อไปคราวที่แล้วเราจะพูดถึงเรื่องไอ้ ไอ้ทำสี อ่าไฟเบอร์อ่าก่อนที่เราจะ สร้างไฟเบอร์เนี่ยเราจะทำยังไงนะเอามาเดี๋ยว เดี๋ยวก็ ดูต่อไป อืม อ้าวคราวที่แล้วเนี่ยมาถึงตรง เราใช้แว็กหรือน้ำชาใช้แว็กหรือน้ำยา พูดถึงว่าเราเราขาเรา เราขัดตรงนี้เที่ยวแล้วนะ เราขัดตรงนี้หลายๆเที่ยวแล้วขัดให้เลี่ยม ปุ๊บเลย ตอนนี้ก็เริ่มกันใช้แว็กใช้แว็ก หรือน้ำยาหรือ วี พี เอ ถ่ายทั่วหลายๆเที่ยว อันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครจะใช้อะไรนะ อันนี้ก็เรียกว่าตัวล่อน อันนี้จะเป็นตัวล่อน อืมจะเป็นตัวล่อน ล่อนแบบก็เรียกตัวล่อนแบบแล้วแต่ใครถนัดอะไร บางทีคนก็จะถนัดเรื่องไอ้อ่า เรื่อง เรื่องการใช้แว็กหรือขี้ผึ้งเนี่ยนี่คือขี้ผึ้ง นะอันนี้ขี้ผึ้ง อันนี้ขี้ผึ้ง อันนี้เอาแว็กไอ พี วี เอ นี่น้ำยาเคลือบอ่าร่อนแบบก็ พี วี เอ เป็นเป็นน้ำน้ำน้ำข้าวเหนียวนี่แหละน้ำข้าวเหนียว เหลวๆอ่าทาไปตามนี้ แต่ว่า ขี้ผึ้งก็ทาเหมือนกันใช้ขี้ผึ้งทาแต่ยุทธถนัดถนัด นี่เอาเอาขี้ผึ้งก่อน เมื่อได้ตรงนี้เลี่ยมทีเรียบร้อยก็เอาขี้ผึ้งตัวเนี้ย มาทา ทาให้ทั่วแลทั่วไปหมดทั้งซอกทุกซอกทุกมุมเลย ฝั่งนู้นฝั่งนี้ทุกซอกทุกมุมละนะ อ่านี่ก็เรียบบึดละทาไป ทาไปทิ้งไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะ ประมาณครึ่งชั่วโมง อ่า มาขั้นตอนต่อไปเมื่อใดคุณก็ขั้นตอนต่อไปทีนี้ ไอ้ตัวนี้ก็คือ ในกรณีที่ใช้แว็กเอขี้ผึ้งเป็นตัวถอดแบบ เมื่อทาแว็ก อ่าทาทาขี้ผึ้ง ขี้ผึ้งไปสักประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะให้ดีแล้วทาไปหลายรอบ แล้วก็ทีนี้ก็เอา gel coat เนี่ย gel coat ตัวนี้ นี่ gel coat ตัวนี้นะนี่ gel coat ผสมกับผงเบา ผสมผสมผงเบาผสมไปแล้วแล้วก็มา คนให้ทั่วก็ผสมที่ของฟองสีก็ได้ แล้วก็เอาสีใส่ คุณชอบไหมไม่ชอบสีก็ปล่อยมันเป็นขาวๆนั่นแหละ อ่าไม่ชอบไม่ชอบสีสีก็ใส่ใส่ขาวๆนั่นแหละ ผงเบากับเป็นโค้ดมารวมกัน นะไม่ต้องมีอะไรไปไปเสริม ไม่ต้องมีอะไรไปไปเสริม คนในทั่วเลยทนมันจะเหลวเป็ดนะ มันจะเหลว นี่พอได้ที่แล้ว เขาก็เอาแปรง นะ แปรงลูดทาลูดไป ทาเบาๆ ถ้าทาหนัก ถ้าทาหนักมันจะไปขูดไอ้นี่หมดนะ อ่า ถ้าทาหนักๆมันจะไปขูดไอ้ ขี้ผึ้งหมด อ่าจะไปขูด สันแปรงเนี่ยต้องทำให้ดีให้นิ่มอ่อนนุ่ม ก็ทา ทาไปให้หมดแต่จริงนี้ทีนี้เราทาแค่ครึ่งเดียวนะ ทาแค่ครึ่งเดียว ทาครึ่งครึ่งเดียวหมายถึงว่ายังไงก็เผื่อว่าอย่างนี้ นี่ เราทาครึ่งเดียว เราทาครึ่งนี้ครึ่งซ้ายนี่ครึ่งซ้ายภาพซ้ายมือในภาพเนี่ยนะเนี่ยเนี่ย ทาครึ่งเดียว นี่เนี่ย เนี่ยทาครึ่งเนี้ย ทา ทาก่อน ไม่ใช่ทาทาจากครึ่งนี้ครั้งนี้ครั้งดึงครึ่งดำเนี่ย ทาแบบเนี้ยแต่ว่าทาครึ่งดำครึ่งดำเนี่ยครึ่งไฟนี้ไฟนี้ ทานี้อันนี้มันครอบแล้วไงอ่าครอบแล้ว พอเราทาเจนโค้ดเสร็จแล้วใช่ไหม อ่าเจนโค้ดแล้วเสร็จแล้ว อ่าก็ปล่อยเอาไว้ ปล่อยให้มัน อยู่ตัว อืม ให้มันนิ่งอยู่ตัวก่อน อ่าในกรณี เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ อ่า ทำไม่ตัวนี้ อืม ทำไม่ตัวเนี้ย ทำไม่ตัวแผงเนี่ยแผง เรียกแผงกั้น เอาไม้อัดมาทำแบนๆตั้ง แบนๆมาตั้งอยู่ อ่าจะทำมาให้มันอยู่อย่างเงี้ยในสภาพนี้ก็ได้ อ่านั่นแหละให้มันแบนตั้งออกมา เสร็จแล้วก็ใช้เลสไอ้ ไอ้นี่หมายถึงเราทาเจงโคดแล้วนะทาเจงโคดแล้ว นี่ก็เอา มือมันแห้งดีแล้วอืมมันแห้งดีแล้ว ก็ค่อยๆเอาเรซินมาทา ที เรซินผสมฮัตตารีแล้วนะ ผสมตัวเร่งแข็งแล้วอ่าตัวเร่งแข็งแล้ว เอามาเพิวทีละหน่อยทีละหน่อยไม่ใช่ตีต้องแผงเลยนะเอาทีละทีละขั้นตอนทีละ ทีละฟุตก็ได้ทีละสองฟุตสามฟุตก็ได้ที่เป็นแผ่นๆวางไว้มาวางวางวาง อ่ามาวางไอ้ตรงนี้ก็ไอ้ตรงร่องสัน ร่องสันน้ำเนี่ยเราทำไว้ก่อนนะต้องทำทำก่อนเลยทำที่แรกเลยเออจะเป็นนูนจะอะไรก็ว่าว่าไป อ่าทำที่แรกเลยเสร็จแล้วเราก็เอา อ่าเรซินเอ้ยเรซินอ่าเรซินทา ทาทาทา ทาให้ทั่วเนี่ยนี่ข้างบนเนี่ยจะเราจะทำข้างบนก่อนใช่ไหมเอาทาให้ทั่วเลยข้างบนเนี่ยทาให้ทั่วเลย ทาให้ทั่ว อืม จริงๆก็ทาทั้งลำนี่แหละทาให้หมดทั้งลำเลย ทาให้หมดเลยเนี่ย แล้วก็เอา แผ่นใยแก้วเบอร์สี่ร้อยห้าสิบ นะ เบอร์สี่ร้อยห้าสิบ มาค่อยๆวาง มาวาง วาง วางวางแล้วก็เอาน้ำยา เรซินที่เราผสมแล้วเนี่ย เทไป ไม่ต้องเทก็ได้เอาลูกกลิ้งอ่ะมากลิ้ง ลูกกลิ้งมากลิ้งไปเรื่อยๆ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 ลูกกลิ้งมาเรื่อยไปลูกกลิ้งแปรงมั่งลูกกลิ้งมั่งให้มันอยู่สภาพเนี่ยอยู่ภาพที่เห็นเนี่ยนะนี่เรซินทั้งนั้นนะ เรซินทั้งนั้นเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย เรซิน อยู่ในภาพที่เห็นเนี่ยอยู่ในภาพที่เห็นเนี่ยนะ อ่านะ ตอนนี้อาจารย์ทำเป็นสีดำผสมด้วยสีดำ นะไอ้น้ำยาเรซินผสมด้วยสีดำ ก็ใส่ ใส่มาจน แล้วทำอะเลไปจนกระทั่งหมดเนี่ยนะสักสองชั้นสามชั้น แต่อาจารย์จะว่าจริงๆคือสักห้าชั้นแล้วสวยทำแบบนี้นะห้าชั้น ลงทุนนะแบบนี้ลงทุนทำบางก็ไม่ได้แบบแบบ นะ เดี๋ยวตอนหน้าจะ จะจะบอกอีกวิธีหนึ่งนะ เอาวันตอนนี้ จบก่อนวันนี้นะเก้าโมงยี่สิบสามแล้ว วันหน้าต่อ